เอา ลงไปอ้าว เอาไป
อันตรายมาก
PLANKTON ปิดลงต้น PLANKTON ปิดกระจกลงปิดกระจก PLANKTON ปิดไว้เด้อปิดไว้ปิดไว้
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวจังว่ากันเนาะ
อีหยังเลยนั่น โอ้ยขี้ดื้อแห้ง
ไปทั้งคุณไปทั้งคุณ
เอาอย่าอย่าเปิดมาอย่าเปิดมาสิเปิดได้ยัง
ไม่ได้ไว้ว่าตอนนั้นสิการว่าแต่
บ่หู บ่หูว่าทายบ่
เอาไปถือทั้งด่านว่าดีถือทั้งเกดเนี่ย ไอ้เนี่ย เอาไปเอาเลย
ปิด มาปิดที่เรามาสิเปิดได้ยัง เอาปากแวงอุ้ยอุ้ย ถึงรถส้นมาเนาะ
กัดกันมาจาง
อ่ะไปบ่มีดอก